นักร้องลูกทุ่งชื่อดังกระต่าย พรรณนิภาโดนดราม่าอีกแล้วค่ะ รอบที่แล้วเป็นเพลงทรงอย่างแบดแต่รอบนี้กลับโดนดราม่าเพลงตัวเอง หลายคนถึงขั้นเข้ามาบูลลี่เธอกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เจอดราม่าเพลงทรงอย่างแบดไปค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างกระต่าย พรรณนิภาเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาตัดพ้อผ่านทาง TikTok นั่นเองค่ะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าตัวค่ะโพสต์ไว้ประมาณว่ารู้สึกเสียใจแอบเสียใจมากๆสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่คิดว่าการที่นำเพลงคนอื่นมาร้องทำให้เกิดดราม่าขนาดนี้ เพราะว่าตัวกระต่ายเองเนี่ยเขาตั้งใจที่จะฝึกร้องแล้วก็พัฒนาตนเองอยู่เสมอ แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำให้ทุกคนเกิดความไม่พอใจแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องทำตัวยังไงให้ถูกใจทุกคน แล้วตอนนี้เขาก็รู้สึกเสียใจมากๆสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้น ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่การดราม่าเท่านั้น แต่มันถึงขั้นที่บางคนเนี่ยไปล้อเลียนไปบูลลี่สาวกระต่ายถึงการร้องเพลงของเธอ แต่ก็มีหลายคนที่เขาเข้ามาแนะนำค่ะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ากระต่ายเลือกเพลงที่ไม่เหมาะกับเนื้อเสียงตัวเอง อยากให้น้องเนี่ยลองเลือกเพลงดีๆ ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ดราม่าเพลงทรงอย่างแบดได้เคลียร์จบไป ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ล่าสุดค่ะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอีกรอบนึง แต่ครั้งนี้ค่ะ เป็นเพลงของสาวกระต่ายเอง ซึ่งเพลงนี้ค่ะมีชื่อเพลงว่าสองลังยังบ่ลืม ซึ่งทางช่อง TikTok ช่องหนึ่งค่ะเขาได้มีการโพสต์คลิปสาวกระต่ายที่ร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ต ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นเพลงของสาวกระต่ายเอง ก็ต้องไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงเสียงร้องของเธอ บางคนบอกค่ะว่ากระต่ายเนี่ยทำไมเสียงเปลี่ยนไปเสียงไม่เหมือนเดิมเลยทำไมตอนนี้ดูเหมือนว่ากระต่ายจะใช้วิธีการตะโกนตะคอกร้องเพลงซะเป็นส่วนใหญ่ บางคนก็บอกค่ะว่ามาเจอเพลงนี้หนักกว่าเพลงทรงอย่างแบดอีกเพราะว่ารู้สึกฟังแล้วหายใจไม่ออก หรือบางคนก็บอกค่ะว่าต้องมีคนฟังแล้วขมวดคิ้วตามบ้างค่ะงานนี้สาวกระต่ายยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดหรือว่าตอบโต้ชี้แจงอะไรเกี่ยวกับกรณีหรือว่าดราม่านี้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสาวกระต่ายไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร หรือว่าร้องเพลงไหนก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะกลายเป็นดราม่าไปซะหมดเลยค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกระต่าย พรรณนิภาไม่ง่ายจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนทำอะไรหรือว่าร้องเพลงอะไร ก็ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นประเด็นดราม่าไปซะหมดค่ะ เอาเป็นว่าอยากให้หลายคนช่วยกันส่งกำลังใจให้กับสาวกระต่ายกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นกับเธอในครั้งนี้ เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของสาวกระต่ายออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ